คุณมานะครับ
สวัสดีค่ะคุณมานะ
ผมครับสวัสดีครับท่านทั้งสองครับผม
ค่ะ
พอพอคุยกับพี่เมื่อวานแล้วมีความคืบหน้าอะไรไหม
อ๋อก็รอฟังข่าวครับพอดียังไม่ได้เข้าไปถามท่านสารวัตรเลยครับ
อืม
สรรพากรก็ไม่ได้ติดต่อพี่มาเลยเหรอ
ครับ ไม่ได้ติดต่อครับผม
อืม
ยังเลยครับยังยังเงียบเงียบอยู่ครับ
ตอนนี้ยังเก้ารายเหมือนเดิมเนาะใช่ไหมที่ที่ที่ไปเสียภาษีแล้วปรากฏว่าเงินไม่เข้ากรมกรมสรรพากรน่ะนะ
ครับตอนสิบรายครับแล้วเมื่อวานนี้ผม ผมได้ข่าวว่ามีมีคนไปแจ้งความเพิ่มอีกครับ
โอ้โห
ครับผม
เพิ่มเพิ่มเพิ่มตอนนี้เป็นกี่รายแล้วทั้งนั้นพี่ถ้าที่ถ้าที่ทราบ
น่าจะสิบกว่าท่านครับผม
อ
สิบกว่าแล้วเฉ
ครับ
ืม
พาะที่พี่ทราบนะนะสิบแล้วใช่ไหมแล้วก็มีคนไปเพิ่มอีกเมื่อวานนี้ที่ทราบมาหนึ่งรายใช่ไหม
ครับ ครับครับผมครับ
อืมเบื้องต้นก็น่าจะสิบเอ็ดรายเบื้องต้นนะก็เสียภาษีสูญเสียเงินไปพี่มานะในเจ็ดหมื่นสอง
อืม
บางคนก็ห้าหมื่นบางคนก็เกือบแสนใช่ไหมครับ
ครับผม ครับบางคนแสนแสนห้าครับ
โอ้
ครับผม
แล้วแล้วเจ้าหน้าที่สรรพากรผู้หญิงคนนี้อายุประมาณเท่าไหร่
ประมาณสี่สิบเศษๆครับท่านครับ
สี่สิบเศษ เราเรารู้จักเขามาก่อนไหมหรือไม่เคย
ครับครับ คือคือเมื่อก่อนนี้จะมีรู้จักกับเพื่อนเขาครับเพราะว่าผมไปเสียภาษีเป็นประจำทุกปีครับก็รู้จักเพื่อนเขาครับ
อืม
แต่เพื่อนเขารู้สึกว่าจะย้ายออกไปหรือยังไงครับทีนี้พอถึงเวลาเขาก็จะให้เพื่อนคนนั้นโทรมาตามผมไปครับ
เพื่อนเขาก็เป็น
แล้ววันวันที่ไปแจ้งความผมก็ถามเขาว่า คุณสองคนมีส่วนรู้เห็น ร่วมกัน หลอกพวกครูไหมครับผมก็ถามว่าอย่างนี้ครับแต่เขาก็บอกว่า เพื่อนเขาไม่รู้เห็นด้วยครับไม่ไม่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเขาว่าอย่างนั้นครับผม ครับ
ก็คือเพื่อนเราเนี่ยปกติไปเสียภาษีนี่เสียกับเพื่อนเขาใช่ไหม
ครับเมื่อก่อนเขาทำงานอยู่สรรพากรครับคนนี้ครับ
ซึ่ง
พอรู้จัก
เอ่อซึ่งตอนนี้เอาทีมงานเอาสรรพากรนนไทยขึ้นมาหน่อยที่ภาพน่ะ เออ ไม่มีเข้าสายก็เอาภาพมาขึ้นดูก็ดีนะ <laughs> ก็คือเสียกับคนเก่าอยู่ที่ที่เขาเรารู้จักกันนะใช่ไหมแต่บังเอิญเขาย้ายไป
ครับ ครับผมครับ
คนใหม่ก็เลยให้เพื่อนคนเก่านั้นแหละโทรมาหาพี่มานะกับคนอื่นๆให้ไปเสียภาษีกับเขากับคนใหม่ก็คือตัวเขาผู้หญิงคนนี้ใช่ไหม
ครับครับ ครับครับ ครับผมครับ ครับ
อืม เดี๋ยวนะผมทวนอีกทีนะพี่มานะนี่เสียของปีหกสามด้วยใช่ไหม
ของปีหกสามครับผมยื่นเป็น อ่าเป็นเก้าสี่ครับมเก้าสี่เพราะว่าผมตอนนั้น ก็มีมีเป็นบำนาญครับเงินเดือนบำนาญแล้วก็อาทิร้านขายของชำบ้างเล็กๆน้อยๆครับผม
พี่ยื่นแบบกี่
ยื่นรวมกัน
พี่ยื่นแบบภาษีกี่รายการนะครับพงดเงินได้เก้าสี่ใช่ไหมเก้าสี่บำนาญเนาะอ่า
ครับ
บำบำนาญพี่ได้เงินคืนไหมพอพอเสียแล้วได้เงินคืนไหมบำนาญเนี่ย
มันเขาเขาคิด ไม่ได้คืนครับผมปีปีหกสามนั้นตอนแรกน้องเขาคำนวณแล้วเขาบอกว่าหมื่นหมื่นสี่พัน กับหกบาทครับผม
อันนี้ต้องจ่าย
ก็เสียไปครับ
เอ่ออันนี้ต้องจ่ายเนาะหมื่นสี่พันหกบาทนะครับอ่าแล้วที่นี้ปีหกสี่อะครับ
ครับ ปีหกสี่นี้ <coughs> ส่วนของบำนาญผมยังไม่ได้ไปเสียครับแต่ว่าน้องเขาโทรมาให้ไปให้ไปเสียภาษีร้านค้าก่อนครับ
ภาษีร้านค้าเท่าไหร่ครับ
เพราะว่า
ภาษีร้านค้าเท่าไหร่ครับเขาประเมินเท่าไหร่
เขาประเมินครั้งแรกครับเขาประเมิน หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับตอน
ครับ
แล้วตอนหลังเขาโทรมาอีกว่าให้ไปเสียเพิ่มเพราะว่าเสียไม่ครบอีกหมื่นแปดครับผม
เพิ่มอีกเท่าไหร่ เพิ่มอีกหมื่น
หนึ่งหมื่นแปดพันบาท
หมื่นแปดพันบาทอ่านี่ภาษีร้านค้าครับ
ทีนี้พอพอหกเดือนหลังครับหกเดือนหลังเมื่อไปเสียเมื่อตอนปลายปลายเดือนธันวาที่ผ่านมาครับ
อันนี้คือครึ่ง ครึ่งปีครึ่งปีแรกหกสี่
ปลายปลายปลายมกราครับ
พี่มานะครึ่งปีแรกหกสี่นี่สองครั้งถูกเรียกไปจ่ายหมื่นห้ากับหมื่นแปดใช่ไหมนี่ครึ่งปีแรกทีนี้ครึ่งปีหลังหกสี่ใช่ไหมครึ่งปีหลังหกสี่มาเรียกให้ไปชำระอีกใช่ไหม
ครับผมครับผมครับครับ ครับชำระอีกสองหมื่นห้าพัน โทษทีครับ
ไม่เป็นไรเอาตัวเลขกลมๆ
สองหมื่นห้าพันนี่แหละครับแปดร้อย สี่สิบสามบาทเนี่ยครับ
เออนี่ก็คืออันนี้จ่ายเมื่อจ่ายเมื่อวันที่เท่าไหร่
วันที่สิบเก้าครับสิบเก้ามกราคมครับผม
สิบเก้ามกรา ทุกครั้งที่พี่ไปจ่ายเงินให้กับผู้หญิงคนนี้ทั้งทุกครั้งเลยใช่ไหมครับ
ครับครับผมครับ
ผ่านผู้หญิงคนนี้ทุกครั้งแล้วก็หลักฐานที่พี่ชำระเงินให้เขาไปเนี่ยหลักฐานที่ได้คือ
เป็น ครั้งล่าสุดนี่เป็นเป็นหลักฐานเป็นเป็นการโอนเข้าบัญชีเขาครับเพราะว่าตอนแรกน้องเขาบอกว่า ให้โอนเข้าบัญชีผมก็คิดว่า ผมกับแม่บ้านก็คิดว่าเป็นบัญชีของของสรรพากรอำเภอครับแต่พอ
อืม
มาดูแล้วมันเป็นเป็นรายชื่อของน้องเขาครับ
บัญชีส่วนตัว
ผมก็คิดว่าน้องเขาว่ามัน มันเลยเวลาครับก็คิดว่าเขาจะอ่าไปไป้
โอ
ยื่นให้ภายหลังเสียภายหลังเพราะว่าเขาเคยเขาเคยพูดแบบนี้ครับ
ตอนนั้นมันกี่โมงแล้วสี่โมงแล้ว
ครับครับ
เหมือนว่าโอเคที่ให้บัญชีส่วนตัวเนี่ยเพราะว่ามันสี่โมง
เกือบเกือบสี่โมงครับครับ
อ
แล้วนะครับเหมือนกับืปิดแล้วอย่างนี้ใช่ไหม
ม
ครับครับ
อืมก็เลยเข้าบัญชีส่วนตัว
ทีนี้
แล้ว
ขออนุญาตถามครับขอให้ท่านติดตามเรื่องที่ว่า
อืม
ผมและเพื่อนๆครับที่ได้ไปเสียภาษีไว้แล้วไม่เข้าระบบนะครับว่าจะ
ครับ
ให้สรรพากรอำเภอรับผิดชอบได้ไหมครับ
อ
นี่ไงครับนี่คือ
เพราะว่าก็เดือดืร้อนกัน
ม
เหตุผลที่ผมใช่ครับนี่คือเหตุผลที่ผมต้องตามเรื่องนี้ไงครับว่าเพราะเป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านถูกเจ้า
ทุกคน
ค่ะ
หน้าที่เนี่ยยักยอกเงินเอาไป เสร็จแล้วเนี่ยชาวบ้านก็ไปเสียภาษีทั้งภาษีเงินได้ส่วนบุคคลแล้วก็ภาษีร้านค้า
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็จ่ายไปแล้วเนี่ยนะครับห้าหมื่นบ้างเจ็ดหมื่นสองบ้างแสนห้าบ้างอย่างที่พี่มานะว่าเนี่ย
ครับ
แล้วเงินมันไม่เข้ากรมเนี่ย
ครับ
เขายังจะต้องมาเสียภาษีอีกใช่หรือเปล่า
ครับ
อืม
ใช่ครับเพราะว่าสรรพากร
จริงไหมน้องฝน
ใช่ค่ะ
นี่ไงนี่นี่ไงคือสิ่งที่สรรพากรนนไทยต้องชี้แจงและท่านไม่พูดอะไรเลยอ่ะเราโทรไปหาท่านก็ไม่พูดอ่ะ
อำเภอท่านบอกว่า ต้องรับผิดชอบ ครับ
แล้วจะให้เขาทำยังไงอ่ะเนี่ย เขาก็เลยพาไปแจ้งความในเบื้องต้นเนี่ยตามเอกสารการแจ้งความเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.นนไทยใช่ไหมพี่ใช่
ครับก็
ทั้งหมดทั้งหมดกี่สิบกว่าเท่าไหร่สิบกว่าราย
ไหมใช่ไหม ตอนนี้ก็ถือว่าสิบเอ็ดรายแล้วล่ะถ้าที่ทราบล่าสุดเนี่ยนะ
อ่า
อ่าและผู้หญิงคนนั้นยังทำงานอยู่ที่สรรพากรนนไทยไหม
ครับ บอกว่าเขาย้ายเข้าไปสรรพากร ใน ในในจังหวัดนครราชสีมาครับผม
ย้ายไปเมื่อไหร่พี่ทราบไหม
ก็ไม่ทราบว่าเพราะเพราะสาเหตุนี้หรือว่าอะไรก็ไม่ทราบครับ
ทีนี้ความมันมาแดงอย่างไงนะพี่มานะทวนอีกทีว่าพี่มารู้ว่ามันมีปัญหาคือคือเริ่มต้นที่ผมได้ทราบเรื่องนี้เนี่ยมาจากลูกชายของพี่มานะ
ครับผมครับ
บอกว่ามีปัญหาเรื่องภาษีนะครับซึ่งตอนแรกผมก็คิดว่าจะเป็นภาษีที่เกี่ยวข้องกับโครงการของรัฐคนละครึ่งใช่ไหมตอนนั้นน่ะนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็ก็ก็รวมด้วยแหละครับเพราะว่าเป็นภาษีร้านค้าครับ
พอตรวจสอบ เออซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเออเพราะมันเกี่ยวข้องกับภาษีร้านค้าและรัฐบาลก็จะยกเว้นภาษีรายได้ตรงนี้ให้ไงที่ก็จะออกกฎหมายมา
อืม
ครับ
สองฉบับเนี่ย
ค่ะค่ะ
นะครับ
ครับครับ
ผมก็คิดว่าผมก็โอเคถามเรื่องนี้ก็ตอบได้แล้วล่ะถ้าอย่างนั้นไม่ยุ่งยากเอาเข้าจริงกลายเป็นเรื่องการทุจริต
อืม
ของเจ้าหน้าที่ พี่มานะมารู้ได้ยังไงว่าเงินไม่เข้าบัญชีมารู้จากใคร
มารู้จักมารู้จักลูกศิษย์ครับที่เขาทำงานอยู่ สรรพากรเขตของนครราชสีมาครับผมโทรถามเขาว่าเอ๊ะเรื่องระบบภาษีผมก็อธิบายเขาฟังว่า
ว่า
ครูได้ไปจ่ายเมื่อปีโน้นปีนี้ที่ผมก็บอกว่า เช็คให้ครูได้ไหมว่าที่ครูเสียไปมันมันเข้าระบบไหม ก็ปรากฏว่าน้องเขาเช็คดูแล้วปีหกสาม
อืม
ปรากฏว่าผมได้เสียไปแค่สามพันครับ และปีหกสี่ที่เสียไป
ก็กลายเป็นว่าค้างภาษีค้างภาษีใช่ไหมค้างใช่ไหม
ครับและปีหกสี่ที่เสียไปสามครั้ง
อ่า
ไม่ไม่เข้าไม่มีการยื่นภาษีเลยครับ
อ๋อทีนี้
ไม่มี
อืม
พอพอรู้
รายการยื่นภาษีครับ
พอรู้อย่างนี้ปั๊บทีนี้ก็สงสัยแล้วเกิดอะไรขึ้นทีนี้ทำไงต่อครับ
ทีนี้ผมก็พอดีไป อ่าตอนช่วงไปตลาดตอนเช้านี่ตอนเช้าจะไปตลาดกับกับแม่บ้านเกือบทุกวันครับก็ได้ยินอ่าได้ยินแม่ค้าก็คุยกันแล้วก็ร้านค้าที่อยู่บ้านใกล้เคียงนะครับเขาพูดว่า
ครับ
อ่าที่ที่บางคนไปเสียภาษีที่สรรพากรมานี่เขาบอกว่าโดนหลอกโดนต้มเขาเขาพูดว่างี้ผมก็เอะใจครับ
โอ้ร้านค้าเขาคุยกันในตลาดใช่ไหม
ก็คิดว่าเออเราก็คงจะโดนแล้วละมั้งครับ
ร้านค้าคุยกันในตลาดกับไอ้ที่เราสงสัยมาก็เลยให้ลูกศิษย์ช่วยเช็คเนี่ย
ก็เลยไป ตรวจ
ค่ะ
อ้าวของเรายังค้างอยู่นี่นี่อ้าวพอมาฟังทาง
เรื่อง
ครับ
นี้เขาว่าโดนต้มอ้าวฉันก็โดนแหละสิถ้าอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมทีนี้
ครับผมก็พอดีวันเมื่อวัน
พี่พี่มานะพอพอพอฟังจากร้านค้าเขาพูดกันอย่างนั้นเสร็จปั๊บเนี่ยพี่ไปที่สรรพากรหรือไปโรงพัก
วันที่ วันที่ยี่สิบหก ไปสรรพากรครับผมวันที่ยี่สิบหกมกราครับผมไปสรรพากร
ไปสรรพากร
ครับแล้วก็ให้สรรพากรเช็คดูว่า
ก็ถาม
ภาษีที่ผมเสียมามันเข้าระบบไหมคือผมต้องการไปตรวจอีกครั้งหนึ่งครับ
ก็เลยก็คือไม่เข้าสุดสุดท้ายสรรพากรแจ้งให้ทราบว่าเขาว่าทุจริตหรือยังไงครับ
ก็พอดีเจ้าหน้าที่ ครับก็บอกว่าไม่มีรายการเสียภาษีครับ
แล้วเขาเขาแนะนำลุงยังไง
เขาคงจะรู้มาก่อนครับเพราะว่าก่อนหน้าผมไปเขามีมี อ่าหลายรายที่เขาไปแจ้งไปเช็คก่อนผมแล้วครับ
เขาแนะนำให้สรรพากรสรรพากรนนไทยแนะนำให้คุณมานะไปแจ้งความไหมครับหรือว่ามาแจ้งเองครับ
ไปแจ้งเองครับผมเพราะว่าเขาถามว่า เขาก็รวมกันแล้วเขาบอกว่าให้ให้บอกต่อกันมาว่าใครที่ อ่าที่มาเสียภาษีแล้วเอาลองมาเช็คดูจะได้รู้ว่ามีกี่รายครับแล้วก็
อืม อืม
ส่วนใหญ่ก็จะรู้กันครับเพราะว่าตอนโลกโซเชียลมันเร็วก็เลยรู้ก็ไปไปหลายคนครับ
เขาไม่ เขาเขาไม่สรรพากรไม่แนะนำให้มาแจ้งความเหรอ
ก็ท่านบอกว่าก็แล้วแต่พวกท่านครับคือว่า
อ
อืม
อืมส่วนืที่น้องเขา
ม
อ่าที่น้องเขายักยอกไปพวกคุณก็คงจะจะทำอย่างไร ครับ ส่วนที่ภาษีที่ค้างอยู่ท่านก็ต้องมาจ่ายตาม
อ่า
อ้าว
ตามหน้าที่ครับ
อ่า
<laughs> จริงๆก็ต้องไปไล่
สรรพากรฉันจะไม่รับผิดชอบอะไรเลยหรือเปล่าหรือเปล่านะ
ต้องไปไล่เบี้ย อ่าฮะ
แต่ที่สรรพากรจะบอกว่าไม่รู้ว่าฟังดูก็เหมือนว่าคุณมานะยังจะต้องไปเสียภาษีให้สรรพากรอยู่ส่วนไอ้ที่เจ้าหน้าที่สรรพากรยักยอกเอาไปนั้นก็เป็นเรื่องที่เขาจะไปว่ากันเองใช่ไหมครับ
อ๋อ
ครับครับก็ทำนองนี้ครับผมครับครับ
แล้วก็นั่นคือเหตุผลที่เราต้องมาแจ้งความเองที่โรงพักกันเก้าคนเมื่อวันที่ยี่สิบ
ครับ ครับ
ห้าใช่ไหมครับยี่สิบห้ายี่สิบหกนะ
ครับผมครับถูกต้องครับผม
โอเค โอเคพี่มานะเดี๋ยวตามให้ต่อครับเดี๋ยวตามให้ต่อ นะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับไล่เรียงกันอีกทีเพราะหลายท่านก็ขอทราบความคืบหน้าเรื่องนี้ขอบพระคุณครับพี่
ครับขอบ ครับ
ค่ะ
มานะครับสวัสดี
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณท่านทั้งสองครับผม
โอ้